สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ ที่น้องใหม่ไม่สบายนะครับ ก็วันแรกก็เริ่มนะครับ วันที่สองก็อาการก็ซึมๆ วันนี้ก็เลยแบบ มาปล่อยกินหญ้าบ้างนะครับ เพราะเขาไม่ยอมกินนะครับ อาจจะลมแรงบ้างนะครับแม่ๆครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างเพราะว่าลมแรงบ้างนะครับ เพราะว่าฝนจะตกนะครับนี่ครับ ปล่อยให้น้องใหม่หากินตามธรรมชาติครับผม พอน้องไม่ค่อยสบายนะครับ ก็จะเดินอย่างเงี้ยครับ วันนี้แขกเงียบมากครับ ผมยังไม่ได้สักเที่ยวเลยครับสิบโมงกว่าแล้วเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วครับผม โน่นไปแล้วไม่เอ้ยไปไซลูก ก็ปล่อยให้น้องหากินเองก่อนนะครับ เพราะว่าน้องไม่สบายนะครับ ก็รอนักนั่งรอนักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ เพราะว่า วันนี้เงียบมากๆครับ ยังไม่ได้สักเที่ยวเลยครับผม ปล่อยให้หากินธรรมชาติครับผม ให้เขาได้มีแบบ กินหญ้าบ้างจะได้มีเอ่อกำลังนะครับ เพราะว่าแต่ก็ไม่ไม่ได้เอ่อเป็นอะไรมากนะครับ ถ่ายท้องก็ไม่ซึมมากเท่าไหร่นะครับ ยังอาการก็ประมาณอีก สองสามวันก็คงจะหายปกตินะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม ตรงนี้เป็นที่ว่างนะครับ ตรงนี้บ้านบ้านตรงนี้เขาจะ ยกออกไปนะครับ ให้ไม่เขาไม่ให้เช่าต่อนะครับ ก็เลยแบบ เขาเอารถมาไถแล้วก็มีหญ้าที่สวยๆกำลังขึ้นนะครับ ก็เลยปล่อยน้องใหม่กินนะครับ น้องใหม่ก็ยังอ้วนสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะดีขึ้นบ้างนะครับ ดูครับกินหญ้าเยอะแล้วนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับผมที่ช่วยดูคลิปแล้วก็เปิดคลิปทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ ช่วยดูโฆษณาให้กับน้องใหม่นะครับ ตอนนี้เอ่อ น้องใหม่ก็ได้เกือบ เจ็ดสิบเหรียญแล้วครับผมก็ประมาณ กว่าจะถึงสิ้นเดือนก็อาจจะได้ประมาณสัก สองสามพัน บาทนะครับ เป็นรายได้ของ YouTube นะครับ ถ้าไม่มีแม่แม่ เอฟ ซี คอยสนับสนุนช่วยดูคลิปให้ก็คงจะไม่ได้เอ่อ เอ่อดูแบบค่าเฉลี่ยของการดูแล้วก็กด Subscribe กดไลค์อย่างนี้นะครับผม ก็กว่าจะสิ้นเดือนก็น่าจะได้ประมาณ สามพัน สี่พัน บาทนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็คงจะพอได้ค่าหญ้าค่าอะไรให้น้องใหม่นะครับผม ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาช่วยดูคลิปให้นะครับผม ดูสีหน้าแววตาของน้องใหม่ก็ยังไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เห็นเขากินหญ้าได้แบบนี้เราก็ ดีใจครับผม อีกอย่างหนึ่งคือน้องใหม่เขาเป็นช้างที่กินยาง่ายนะครับผม ถ้าเป็นอะไรก็ เขาจะ เราสามารถที่บังคับให้เขากินยาได้ครับ เขาจะไม่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นช้างบางเชือกเขาไม่ค่อยกินยานะครับ เขากินยาลำบากมันก็จะจะยากต่อการรักษา แต่น้องใหม่นี่วันที่ผมรู้ว่าเขาจะถ่ายท้องนี่ผมก็ให้กินยาไว้แล้วนะครับ แล้วก็น้องก็กินยาเก่งครับผม ไม่ค่อยดื้อเรื่องกินยาเท่าไหร่นะครับ น้องใหม่ตอนนี้ก็อายุเต็มยี่สิบแล้วนะครับ ก็ปีหน้าก็จะเข้ายี่สิบเอ็ดปีนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าจะได้เดินทางไปภูเก็ตวันไหนนะครับ ผมก็ถ้าใกล้วันเดินทาง ผมก็จะแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี อีกครั้ง แต่ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเอาน้องใหม่ไปอยู่ภูเก็ตแน่นอนครับผม ก็จะวางรากฐานให้ลูกชายครับผม พอไปอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็จะให้ลูกชายเขาเป็นคนดูแลน้องใหม่นะครับ ผมก็จะคอยอยู่ห่างๆ แล้วก็ทำงานแบบอื่นๆไปนะครับผม แล้วก็ถ้ายังมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยสนับสนุนหรือช่วยดูคลิปให้อย่างนี้ ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผม จะพยายามทำคลิปเพราะว่าอย่างน้อยๆผมก็อาจจะมีรายได้ตรง YouTube สักสี่สาห้าพันในแต่ละเดือนนะครับ ถ้ายังถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญยังเมตตาน้องใหม่แบบนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับผม ก็ผมไม่ได้หวังว่าจะได้เยอะได้อะไรนะครับ แต่สิ่งที่ได้ทุกวันนี้ก็ที่ที่มียอดคนดูแล้วก็มียอดเอ่อ Subscribe แบบทุกวันนี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับผม อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่ที่ยังรู้ว่ามีแม่แม่ เอฟ ซี ยังเมตตาน้องใหม่ตลอดมานะครับผม ถึงจะไม่ไม่ประไม่ประสบความสำเร็จในการมีน้องมีอะไรนะครับ แต่แม่แม่ เอฟ ซี ก็ไม่เคยไม่เคยทิ้งน้องใหม่นะครับ ยังเป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับผม ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับผม ที่เอ็นดูตลอดมานะครับ ก็ถ้าวันไหนถึงกำหนดวันเดินทางยังไง หรือได้เดินทางวันไหน ผมจะแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับผม ก็อาการน้องใหม่ตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้างแล้วครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผมก็สบายใจได้ครับผม ผมก็ขอความเมตตาจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมช่วยเมตตาน้องใหม่นะครับ ช่วยดูคลิปเปิดทิ้งไว้ให้น้องใหม่พอมีรายได้กับเขาบ้างครับผม เพราะว่าอย่างน้อยๆก็รายได้ส่วนนี้ก็อาจจะไปช่วยซื้ออาหงอาหารให้น้องใหม่ครับผม นี่ครับแววตาก็เริ่มที่จะจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม อาการของน้องใหม่ก็ดูแล้วก็แววตาน่าจะจะดีขึ้นนะครับ วันนี้กินหญ้าได้เยอะเลยครับผมนี่ครับ แต่หญ้าที่เราตัดมาเขาไม่กินนะครับเขาจะกินหญ้าตามธรรมชาติแบบนี้ครับผมดูครับ <laughs> ตัวโตมากนะครับน้องใหม่ วันนี้ก็ยังไม่ได้เข็นสักรอบเลยนะครับแม่ เอฟ ซี ครับแขกเงียบมากครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่วยดูคลิปนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม ถ้าวันไหนผมได้ออกไปข้างนอกไปนงนุชเดี๋ยวผมจะถ่ายช้างตัวเล็กของ ของน้ามีให้ดูนะครับ เป็นน้องอะไรเนาะน้องกล้วย กล้วยน้ำว้าหรืออะไรสักอย่างนึงนะครับ ผมจำไม่ได้นะครับผม คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ